เคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็วิดบ่อหาปลากินปีใหม่กันเลยจ้า อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศบ่อหลังบ้านของพ่อนะครับ ซึ่งจากภาพนะครับท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีพนักงานประจำตำแหน่งอยู่1ตำแหน่งนะครับ ก็คือ เจ้าหมีหรือว่าเจ้าดำนั่นเองนะครับ เป็นหมาที่บ้านก็เป็นพนักงานตำแหน่งจับปลาในบ่อหรือว่ากวนกันแน่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ดูจากสภาพบ่อทีแรกก็นึกว่าจะไม่มีปลานะครับ แต่พอไปไปมาโอ้ตัวใหญ่เหมือนกันแล้วนี่ก็เป็นปลาแรดนะ ตัวหู ดูจากในกล้องอาจจะเหมือนตัวเล็กๆนะแต่ไม่เล็กนะ ความเป็นจริงแล้วนะโอ้โหตัวน่าจะประมาณโลกว่า นะเนี่ยโอ้โหเรียกว่าแบบ นึ่งมะนาวนะ อาการเหมือนจะหิวนะเรา <laughs> จากนั้นหน่วยงานก็เริ่มลงบ่อปฏิบัติการลับจับปลาโหแล้วบอก แต่ละตัวนี้แบบ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นปลานิลก็ดีปลาแรดปลาช่อนปลาดุกโหสารพัดปลานะซ็อกเกอร์ยังมีเลย ส่วนเจ้านี้ก็ขยันเกินมีโบนัสนี่จะให้สัก 5-6 เท่า <laughs> ลงบ่อตั้งแต่ยังไม่มีใครลงนะจนเขาเลิกก็ยังขึ้นเป็นคนสุดท้าย <laughs> ขยันเกิน ส่วนนี้ก็เป็นพระบิดากำลังหาวิธีจะทำยังไงให้น้ำแห้งเพราะว่าน้ำมันก็ยังเหลืออีกเยอะนะเพราะว่าถ้าน้ำยังมีอยู่ขนาดนี้นี่จะจับปลาก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับ ก็ต้องใช้วิธีไปเอาเครื่องตัวเล็กอีกตัวหนึ่งมาแล้วก็ให้คนนะครับไปเอาสายยางเพื่อดูดน้ำออกนะเพราะว่าตัวใหญ่เหมือนว่าจะสูบไม่ได้แล้วเพราะว่า ยังไงเครื่องแบบว่า มันน้ำมันเหลือน้อยเกินไปที่มันจะสามารถทำให้เครื่องตัวใหญ่ไม่สามารถดูดให้แห้งไปมากกว่านี้จึงต้องใช้เครื่องตัวเล็กนั่นเองครับ เห็นปลาแรดแล้วก็นึ่งมะนาวนะ <laughs> และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในขณะที่ องค์ประชุมลงบ่อกันครบแล้วนะครับเกือบจะครบเอาอย่างนี้ดีกว่านะก็ กำลัง <laughs> ใจจดใจจ่อกับการหาปลาส่วนเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะเราก็ <laughs> ถ่ายวิดีโอเหนื่อย <laughs> นะเราถ่ายวิดีโอเหนื่อย ถ้าจู่ๆเราวูบไปนี่ก็ไม่ต้องสงสัยนะ <laughs> นะไม่ใช่แดดมันร้อนเกินเป็นลมเป็นลม <laughs> นึกว่าพวกมันไส้และวูบพอหลังจากที่เอาปลาขึ้นมาจากบ่อนะก็ใส่เข่งแล้วก็มาใส่รถออกบางส่วนก็ให้แม่ทยอยไปขายที่ตลาดนัดและนี่ก็คือภาพเวลาที่เราจับปลาขึ้นมาจากบ่อใส่ตะเข่งจากนั้นเราก็มาล้างน้ำอีกบ่อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคลองธรรมชาตินะ ก็พอเราล้างน้ำบางส่วนออกพอสะอาดพอสมควร แล้วก็จึงนำไปใส่ที่ ถังออกที่รถยนต์ของเรานั่นเองนะครับ งานนี้บอกเลยโคตรเหนื่อยนะครับ ต้องขนสูบเนี่ยไปย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะสูบน้ำให้แห้งกว่านี้นะ คนอื่นนะเหนื่อยเราไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ <laughs> และนี่ก็เป็นปลาดุกนะเห็นอย่างนี้ตัวโอ้โหตัวใหญ่อยู่นะน่าจะโลกว่าอีกเหมือนกันนะโหถ้าไปทำแบบปลาดุกอุยปลาดุก ทอดกรอบอะไรเงี้ยนี่โอ้โหสบายเลยตัวใหญ่มากเนื้อแน่นๆพนักงานหาปลานี่ก็โอ้โหขยันเกิน แต่ก็สู้เราไม่ได้หรอกเรานี่ทั้งโอ้โหยกท่อสูบนะย้ายตำแหน่งไหนจะมายกตะเข่งขึ้นถังออกอีกโอ้เหนื่อยมากใครที่คิดกำลังจะวิดบ่อนี่คิดจะชวนเราต้องคิดให้ดีๆนะเพราะเราเป็นคนขยันมากนะขอบอกถ้าเกิดว่าไม่ช่วยเรานี่เราเหนื่อยนี่เราบ่นนะ <laughs> และนี่ก็เป็นช่วงท้ายแล้วเรากำลังล้างตัวพร้อมกับล้างปลาในตะเข่งนั่นแหละนะแล้วเราก็จะยกไปใส่ที่ถังนะครับก็เป็นช่วงท้ายแล้วก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมนะเน้นย้ำใครที่กำลัง คิดจะวิดบ่อหรือว่าล้างบ่อเนี่ยคิดจะชวนเรานะคิดให้ดีๆขอบคุณครับ